สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ เข้ากับ ช่วงนี้พอดีเลยนะครับ เริ่มเข้าฤดูฝนกันแล้วนะครับสำหรับ ท่านที่มีความจำเป็นต้องติดตั้ง ตัวโทรศัพท์มือถือเรานะครับ บนรถมอเตอร์ไซค์นะ ก็ตัวนี้นะครับก็เอามานำเสนอกันวันนี้นะครับ ตัวนี้มาจากแบรนด์ Mototec นะครับก็เป็นเคสกันน้ำแหละนะครับสำหรับติดตั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ รหัสรุ่นคือ เอ็ม ที นะครับ ดับเบิลยู พี ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ตัวนี้กล่องรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ดีไซน์เป็นของ Mototec เขานะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปเคสนะครับ มีหยดน้ำนะครับ มีสัญลักษณ์กันน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวจับเนี่ยจะเป็นจับแบบ handlebar นะครับสำหรับท่านที่ ใช้รถที่ไม่มี handlebar นะครับ ที่เรามองไม่เห็น handlebar มันเนี่ยก็อาจจะต้องใช้บาร์เสริมสั้นๆนะครับสำหรับในการติดตั้งมันเข้าไปที่รถมอเตอร์ไซค์นะนี่นะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็รองรับโทรศัพท์นะครับ ตั้งแต่ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วถึง หกจุดห้า นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มันเป็นเคสกันน้ำนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่ามันก็มีขายมาพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ทาง Mototec เขาก็พัฒนานะครับ แล้วก็ออกแบบขายึดอะไรแบบใหม่นะครับ โดยที่โครงสร้างตรงนี้จะคล้ายๆกันแหละ แต่ว่า ตัวตัวขายึดเนี่ยดีกว่าเยอะเลย แข็งแรงกว่าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดีกว่ายังไงนะครับ อันดับแรกเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อน หลังจากที่เราแกะอุปกรณ์ในกล่องมา เราก็จะได้เคสกันน้ำไซส์นี้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ตัวขายึดนะครับ แบบนี้นะครับหนึ่งอัน ซึ่งขายึดเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ ผมบอกเลยตัวนี้แหละที่เอามาขายเพราะว่ามันแข็งแรงนะครับ มันจะตัดปัญหาเรื่องการหักการอะไรแบบที่เป็นขาแมงมุมเหมือนของของยี่ห้ออื่นๆเขาอะนะฮะ ตัวนี้เขาจะทำขาแบบคล้ายๆของ Quick Lock นะ ซึ่งมีความแข็งแรงนะเนี่ยนะครับ ตัวโครงสร้างขาด้านในเขาก็ตีเป็นตารางนะครับ ให้มันไม่น้ำหนัก ให้น้ำหนักมันไม่มากนะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงนะ จะไม่ได้เป็นโปร่งๆไปเลยนะครับ มีการตีเป็นโครงสร้างคานค้ำไว้นะครับ แล้วก็ ตัวจุดยึดที่ยึดกับตัวเคสก็จะเป็นบอลแบบนี้นะครับ แล้วก็มียางมาให้ สาม ขนาดเช่นเคยนะครับ ใส่อยู่ในนี้หนึ่งไซส์นะครับ สามารถ เปลี่ยนไซส์ได้นะครับสำหรับในกรณีที่เราไปหนีบ handlebar แล้วมันเล็กหรือมันใหญ่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ สาม ไซส์เลยนะครับ แล้วก็มีแผ่นแม่เหล็กแบบนี้ให้ หนึ่ง แผ่นเดี๋ยวเรามาดูไว้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ ประแจแบบ hex นะครับ หรือหกเหลี่ยม หนึ่ง อันนะครับสำหรับปรับตั้งตำแหน่งต่างๆ พวกนี้นะครับ จะเป็นเอาไว้ไขพวกนี้นะครับ เรามาดูที่ตัวงานกันเลยนะครับ ตัวเคสกันน้ำหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดใหญ่นะ เพราะว่ามันใส่โทรศัพท์ได้หลายไซส์นะ แล้วก็ช่องด้านหลังนะครับ เขาเจาะเป็นใสๆ สามารถลอกออกได้มันก็จะใสนะครับ เผื่อในกรณีที่เราต้องกดถ่ายรูปหยิบมาชั่วคราวถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยยังกดได้นะครับ ตรงนี้เขาก็เผื่อหน้าต่างตรงนี้มาแล้วสำหรับ การ ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดล็อกนะครับ ที่จะไปเข้ากับตัวเมาส์ที่ยึดกับตัวบาร์เรานะ แล้วก็ ตัวเคสนะครับ เวลาเปิดปิดก็เป็นแบบนี้นะครับ มีสลักทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้ หนึ่ง อันนะ ตรงนิ้วก้อยผมนี่นะ แล้วก็ซ้ายขวาแบบนี้ เปิดขึ้นมานะครับ จะเจอ โอริง เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นแม่เหล็กแล้วก็เป็นสปริงแบบนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็ยังคงมีช่องชาร์จกับช่องหูฟังเหมือนเดิม ในกรณีที่เป็นโทรศัพท์รุ่นที่ยังมีช่องหูฟังก็เปิดเสียบหูฟังได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไว้นะครับ เป็นยางกันน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องสำหรับเสียบสายชาร์จนะครับ ก็เช่นกันเป็นช่องฝาปิดยางแบบกันน้ำเหมือนกัน นะครับ ขนาดเคสประมาณนี้นะครับ ส่วนการใส่นี่นะครับ อันนี้คือโทรศัพท์ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ ก็มันจะพอดีกับ iPhone สิบสาม Pro Max แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องที่มีความแคบกว่านี้นะครับ ก็ใส่ได้ส่วนส่วน สิบสาม Pro Max ซึ่งใหญ่ที่สุดของ iPhone นะครับ ใส่เข้าไปยังเหลือช่องด้านล่างอีก ประมาณเซนครึ่งเลยนะครับ เท่ากับว่าโทรศัพท์ที่มีความยาวมากกว่า iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ย ก็สามารถยาวลงมาได้อีกนะครับ แต่ว่า ด้านกว้างเนี่ยน่าจะเต็มแล้วล่ะนะครับ เพราะ iPhone สิบสาม เนี่ยเป็นโทรศัพท์ทรงที่ติดไปทางกว้างนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราใช้โทรศัพท์ตระกูลพวก Android นะครับ พวก Samsung อะไรเงี้ยมันจะแคบกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วแต่จะยาวกว่าก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ผมลองกับตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่พอดีวันนี้เครื่องอยู่แค่ iPhone นะ นี่ใส่เข้าไปเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็เวลาติดตั้งเข้าไปแล้ว เออผมลืม เดี๋ยวใส่เข้าไปเลย อย่างนี้นะครับ เวลาติดตั้งเข้าไปก็แค่ถ้ามันอยู่บนมอไซค์มันจะง่ายครับ เราก็ปิดฝามันลงมานะครับ แล้วก็ทำการ ล็อกแบบนี้นั่นเอง นี่นะครับ โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านใน สามารถทัชจอได้เหมือนปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ยังคงทัชจอได้แบบปกติ เดี๋ยวผมเปิดหน้าขึ้นมาให้ดู นี่นะครับ ตรงส่วนของ อ่า ตรงส่วนของหน้าต่างตรงนี้นะครับ ก็จะเต็มหน้าของ iPhone สิบสาม Pro Max พอดีเลย เห็นไหมฮะ เนี่ยชิดขอบล่างนี่เป๊ะพอดีเลย นะครับ ไซซิ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็สามารถทัชจออะไรได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะคุยโทรศัพท์ตรงๆอย่างนี้ก็อาจจะเสียงเบานิดนึงนะครับ เปิด speaker พอฟังรู้เรื่องนะ แต่ว่าก็ติดไปทางเบาแหละ แต่ว่ามันก็ด้วยความที่มันกันน้ำ แล้วก็นี่ช่องกล้องเห็นไหมที่ผมบอก คือสามารถใช้ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เรามีความจำเป็นต้องถ่ายรูปผ่าน ตัวเคสนี้ก็ยังคงสามารถถ่ายรูปได้อยู่ นะครับ แต่ว่าด้านในมันมีฟิล์มใสนะครับ ผมไม่ได้ลอกออกไว้นะ ถ้าเราลอกออกไว้ก็ สามารถใช้เคสเนี่ยในการถ่ายรูปได้ด้วยนี่ผมเปิดให้ดูนี่เห็นไหมฮะ ว่าเรายังคงใช้กล้องถ่ายรูปมันได้อยู่ นะครับ แบบนี้ นี่ออกได้ปกตินะฮะเวลาแกะออกถ้ามันติดที่โทรศัพท์ก็ปลดค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าฝาด้านล่างมันจะห้อยลงมาเอง นะครับแบบนี้ปุ๊บเราก็ยกขึ้นมาได้เลย อ่าแล้วก็หยิบโทรศัพท์ออกมา โอเค ทีนี้มาถึงส่วนวิธีการใช้งานและติดตั้งนะครับวันนี้ อ่าพอดีผมไม่ได้มี ตัวบาร์มาให้ลองให้ดูนะแต่ว่าหลายๆท่านที่ขี่มอเตอร์ไซค์คงรู้อยู่แล้วแหละนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบตัวนี้กันก่อนอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไปติดตั้งที่รถนะครับเราต้องทำการประกอบตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าเขาแยกชิ้นมาอยู่ในกล่องกันนะ ก็ขั้นตอนแรกไม่มีอะไรนะครับทำแค่ขั้นตอนเดียวเท่านั้นเองก็คือคลายตัวแหวนนี้ออกมานะครับเอามาคล้องไว้ที่ตรงนี้แบบนี้นะครับแบบนี้เลยเห็นไหมฮะคล้องไว้อย่างนี้นะครับโดยที่เราถอดออกมาท่านี้นะครับแล้วก็คล้องกลับมาแบบนี้นะครับให้ให้ด้านที่จะไขเข้าไปอ่ะมันอยู่ด้านหลังนี้ แล้วเราก็กดตุ้มนี้เข้าไปแบบนี้ มันจะแน่นนิดนึงนะครับ เราก็ไขเกลียวเข้าไปเลยแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับนี่คือจุดเด่นของตัวนี้ที่ผมบอกนะเห็นไหมฮะลองไปดูในตลาดนะครับที่เขามีขายขายกันสำหรับตัวอ่าเคสกันน้ำแบบที่เอาไว้ติดมอไซค์เนี่ยขาส่วนใหญ่เขาจะเป็นขาโครงสร้างแบบที่เป็นเป็นแมงมุมนะครับเป็นสองขาสามขาแบบที่ผมเคยเอามาแนะนำไปแล้วนะครับในยี่ห้อเอ่อโคโคหรืออะไรนะครับซึ่งอันนั้นน่ะขามันยาวมากนะครับแล้วมันก็สั่นเยอะนะแล้วที่สำคัญคือมันชอบมีอาการหักง่ายแล้วก็ก็มีปัญหาเรื่องการหักอยู่บ้างนะครับเพราะว่าตัวขามันจุดยึดมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ขามันบางนะครับพอเราใช้ไปใหม่ๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอ่าพอเราใช้ไปสักพักเนี่ยขามันจะมีตำแหน่งน็อตเยอะซึ่งมันจะชอบคลายนะครับเพราะว่าจำนวนน็อตมันมี สามสี่ เม็ดแล้วเราไม่รู้บางทีไม่รู้ว่าเม็ดไหนมันคลายนะครับทำให้อ่าบางทีมันพอมันเริ่มคลายมันก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาแล้วก็จะเกิดอาการสั่นนะครับรวมถึงขาที่มันมีความบางนะครับบางทีเราดัดผิดท่ามันจะมีโอกาสแตกหักได้ง่ายนะครับในส่วนของขาของตัว Mototec ดับเบิลยู พี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยขาเขาทำมาแข็งแรงมากเนี่ยนะครับผมแบบเนี่ยผมพยายามจะดัดให้ดูเลยอะเนี่ยนะครับจะงัดให้มันหักเลยมันไม่หักนะฮะเนี่ยแข็งแรงมากเลย นะครับซึ่งก็น่าจะ มั่นใจได้มากกว่าขณะใช้งานรวมถึงองศาในการปรับตั้งมันซึ่งไอ้ขาตัวนี้นะครับเราสามารถติดให้มันยกสูงขึ้นมาก็ได้หรือว่าท่านใดที่จะติดแล้วให้ห้อยลงมาต่ำๆแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเยื้องแบบนี้นะครับสามารถ ติดตั้งได้หลายรูปแบบรวมถึงตัว ที่ยึดกับตัวตัวแฮนด์บาร์เราเนี่ยนะครับมันสามารถปรับตั้งได้ด้วยแบบนี้นะครับโดยที่การที่เราจะคลายออกมาหน้าตาตรงขาตรงนี้ถ้าท่านใดเคยใช้ ตัว Mototec Quick Lock นะครับมันก็จะเป็นแบบเดียวกันคือเราคลายมานะครับ อย่างนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นเฟืองนะครับข้างในมันจะเป็นฟันๆเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับทำให้มันมันไม่มีทางเลื่อนเลยเวลาเราไขมันแน่นเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะกึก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 อย่างนี้นะครับแล้วก็ เราได้ตำแหน่งไหนที่เราพอใจนะครับ เราก็แค่ไขล็อกมันลงไปเท่านั้นเองนะครับมันก็จะ แน่นแล้วนะครับแบบนี้ ก็ค่อนข้างแน่นหนานะครับตัวนี้ผมชอบตัวเคสเนี่ยต้องบอกว่ามันก็คล้ายๆยี่ห้อที่มีอยู่ก่อนแหละนะครับแต่ว่าตัวขายึดเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยแล้วแข็งแรงมากด้วยนะครับซึ่งมันสำคัญตรงนี้เลย นะครับในส่วนของตัวขาล็อก นะครับ ก็นี่เป็นจุดเด่นของเขานะ ซึ่งผมว่าน่าจะเด่นกว่าตัวเคสด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าโอเค มันมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เขามีสัญลักษณ์รูปแม่เหล็กอยู่ แล้วตรงนี้มันก็เป็นสปริงกดนะครับ ถามว่าทำไมมันต้องเป็นสปริง เพราะว่าบางครั้งนะครับ โทรศัพท์ที่มันหนามันบางนะครับ สมมุติโทรศัพท์มันหนากว่านี้นะครับ มันก็จะถูกอ่าสปริงนะครับ ตัวสปริงเนี่ย เดี๋ยวนะ ตัวสปริงเนี่ยนะครับ รั้งไว้นะครับ ไม่ให้มันเด้งขึ้นมา อ่า ให้มันดัน ให้มันแบบสปริงเนี่ย มันจะดันให้โทรศัพท์เนี่ยชิดกับตัวหน้าฟิล์มนี่ตลอดทำให้เรา touch ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีสปริงตัวนี้เวลาเราวางโทรศัพท์มันจะจมลงไปแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เรา touch ไม่ค่อยโดนจอนะครับ ไอ้ตรงส่วนเนี้ยก็เป็นส่วนที่เขาออกแบบมาแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นสปริงที่ขึ้นมาดันไว้ที่ตัวโทรศัพท์เรานะครับ เพื่อให้มันตัวโทรศัพท์เราเนี่ยมันจะชิดกับตัวหน้าฟิล์มเนี่ยเสมอนะครับทำให้มัน touch ง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะ touch ง่ายนั่นเองนะครับ อันนี้คือเหตุผลแรกของสปริง ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าโทรศัพท์ที่เครื่องมันเล็กกว่านี้นะครับ ใช้งานได้ไหมก็บอกว่าได้นะครับ ถ้าเรามีโทรศัพท์เครื่องเล็กๆนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็คิดมาแล้วนะครับ เขาจึงให้แผ่นแม่เหล็กเรามาหนึ่งอัน ในกรณีที่โทรศัพท์เราเครื่องมันเล็กกว่าขนาดอ่าที่มันควรจะอยู่ในเคสได้ สมมุติโทรศัพท์ผมอาจจะเป็น iPhone สี่ iPhone อะไร ซึ่งเครื่องมันเล็กเท่านี้อย่างนี้นะครับ พอเราใส่มันจะหล่นลงมาชิดข้างล่างถูกไหมฮะ เวลาเราใส่เครื่องมันก็จะไหลลงมานะครับ ให้เราทำการเอาแผ่นเหล็กที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ แปะเข้าไปที่หลังเครื่อง เราเล็ง center ให้เสร็จเลยนะ แล้วแปะเข้าไปแบบนี้ ตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ แจ๋วมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ที่เป็นสัญลักษณ์แม่เหล็กก็คือ มันจะทำให้เครื่องเนี่ยมันไม่ไหลหล่นลงมากองอยู่ด้านล่างนะครับ คือเราแปะไปปุ๊บเนี่ยเครื่องจะติดกับเคสด้วยแม่เหล็กเกาะแล้วนะครับ แล้วเราค่อยปิดฝาลงมาอย่างนี้นะครับทำให้ต่อให้เครื่องโทรศัพท์ที่มันมีขนาดเล็กนะ มันก็ยังจะอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถทัชได้นะครับ พอดีผมไม่มีโทรศัพท์เครื่องเล็กเหลือเลยนะครับ งั้นจะลองให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่เชื่อว่าไอ้ตรงตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเครื่องเล็กๆมันก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะนะครับ น้อยที่จะเอามาใช้กันเครื่องเล็กๆนะครับ ก็ต้องเป็นไซส์แบบ iPhone หก หรือว่าเอ่ออาจจะเป็น iPhone สิบสาม นะครับ ที่เป็นรุ่นตัวเล็กนะฮะ ไม่ใช่ Max นะ ก็อาจจะใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปได้นะครับ กันเครื่องมันไหลลงมานะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ใช้โทรศัพท์ที่มีขนาดใหญ่กว่า หก นิ้วอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ มันวางไปมันจะพอดีของมันเองนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าโทรศัพท์เครื่องเล็กๆแบบ สี่ นิ้วกว่า ห้า นิ้วกว่าเวลาวางเครื่องมันจะแบบเนี่ยนะฮะอธิบายฟังเครื่องมันจะไหลลงมากองอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเอาแม่เหล็กแปะเข้าไปนะครับทำแม่เหล็กก็จะดูดให้เครื่องเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของมันนั่นเองนะครับ ตามที่เราปรับตั้งไว้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Mototec ดับเบิลยู พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ Waterproof Housing นะครับสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์นะ ตรงนี้ดีมากเลยขาตรงนี้แข็งแรง นะครับ เท่าที่ผมขายขายไปก็ยังไม่เจอปัญหานะ ลูกค้ายังไม่พบเจอปัญหาอะไร แล้วก็สำหรับตัวขานะครับ เนื่องจากขาตัวนี้มันมาเป็น handlebar นะครับ ถ้า ท่านใดที่สั่งซื้อไปอะนะ ในตอนที่เราลงขายในในช่องทางต่างๆนะครับ เราก็จะมีตัวอื่นขายด้วยครับ ตัวแยกที่เป็น handlebar สั้นๆนะครับของ Moto Wolf นะ สามารถเอามาใส่เพื่อเอาไปติดตั้งกับรถมอเตอร์ไซค์ประเภทที่ไม่มี handlebar ให้เห็นได้อย่างสมมุติว่าอย่าง Yamaha N-Max นะครับ Yamaha Aerox Yamaha X-Max นะครับ ก็สามารถติดตั้งตัวนี้ได้เช่นกันเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนั่นเอง นะครับ อย่าง Honda Wave อะไรเงี้ยก็ใช้อุปกรณ์เสริมตัวนั้น แต่อย่างในส่วนรถแบบที่เห็น handlebar อยู่แล้วนะครับ อย่างรถ พวกรถ naked ทั้งหลายนะครับ หรือว่ารถ Honda พี ซี เอ็กซ์ นะครับ รถ Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ ถ้ารุ่นแบบเนี้ยนะครับ ก็สามารถซื้อตัวนี้ไปติดตั้งได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริมอย่างอื่นเพิ่มแต่อย่างใด นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Mototec นะครับ อ่า ดับเบิลยู พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปติดตั้งติดไว้ให้ตอนท้ายอีกทีนะครับ แล้วก็ รอดูรอชมนะฮะรอชมวิธีการติดตั้งตอนท้ายอีกทีแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันก็อธิบายตัวสินค้าไปก่อนก็กล่าวผิดปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมดูคลิปติดตั้งท้ายคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อความกระจ่างในการติดตั้งนะ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะฮะ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ อย่าง Shopee นะ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลสินค้านะครับ เช่นเดียวกันทุกท่านนะครับ สบายใจได้นะครับ แล้วก็ใน Shopee เนี่ยผมลงสินค้าไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เข้าร่วมโปรของทาง Shopee แทบจะทั้งหมดนะครับ ลองเข้าไปดูนะ มีโค้ดมีส่วนลดแจกค่อนข้างเยอะนะครับ ลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ Mototec นะครับ เอ็ม ที ดับเบิลยู พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ผมประกอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในชุดจะมีประแจแบบนี้ให้มาอยู่แล้วนะฮะส่วนแม่เหล็กเนี่ยเราจะติดหรือไม่ติดที่โทรศัพท์ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่เขาเป็นคนสาธิตการประกอบนะครับอ้อในส่วนของ รถที่ไม่มี handlebar นะครับ อย่างอันนี้เป็น Yamaha N-Max นะครับ ไม่มี handlebar นะครับ handlebar มันอยู่ด้านในนะ เราก็สามารถติดบาร์เสริมแบบนี้นะครับของ Motowolf เพื่อ อ่าทำให้มันติดตั้งตัวกันน้ำนี้ได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวให้พี่เขาติดตั้งให้ดูเลย ยางที่ผมเลือกใช้นะครับ เป็นยางเบอร์เล็กสุดนะครับ ของตัวโมโตตัว Mototec นะครับ ซึ่งเขาติดตั้งมาอยู่แล้วนะฮะ ทำการไขเข้าไปแค่นี้เอง นี่นะครับ ไขตรงนี้นะครับตำแหน่งติดตั้งเนี่ยก็อิสระนะครับแล้วแต่เราเราสามารถปรับตั้งตำแหน่งได้เลยตามที่เราต้องการ นะครับ อ่าหลังจากที่เราติดตั้งแน่นหนาแล้วนะครับ ก็ตำแหน่งซองโทรศัพท์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวคอเนี่ยสามารถพับขึ้นพับลงได้เราจะย้ายไปอยู่ด้านล่างให้มันต่ำหรือมันสูงก็ได้แล้วแต่เราโดยการปรับตั้งที่อ่าตำแหน่งน็อตจุดนี้นะครับหลังจากนั้น นะครับเราก็สามารถเปิดฝาเพื่อเอาโทรศัพท์มาใส่ได้เลยอ่ะพี่เชิญเลยฮะโทรศัพท์ได้เลย นี่นะครับถ้าเราแปะโทรศัพท์เข้าไปมันก็จะแบบนี้ นะครับด้านหลังเคสก็มีสปริงนะครับก็จะ อ่าแบบนี้นะครับ นี่เรียบร้อยครับผมก็สามารถใช้งานได้แล้วการติดตั้งก็ไม่มีอะไรปรับองศาเลยได้นะเสร็จแล้วก็อ่าสามารถไขน็อตด้านหลังล็อกเพื่อให้มันแน่นได้นะครับตำแหน่งกล้องก็ยังโผล่มาอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนการติดตั้ง Mototec MT-WP ศูนย์ หนึ่ง ครับขอบคุณครับ